สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดในตอนเนี้ย และเขาฝากมาบอกคุณว่าอย่างไร เขาอยากบอกอะไรคุณ เขากำลังคิดถึงคุณใจแทบขาด แทบขาดใจอ่ะ เขาเป็นใคร คุณกับเขาแตกต่างกัน รจนากับสังทอง อยู่ไกลอยู่ห่าง มีความแตกต่าง คิดคนละแบบคนละอย่าง ขัดแย้งกัน หรือไม่ แต่เป็นความรักที่คุณก็รักเขา เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา แต่เก็บซ่อนไว้ในใจ มีความแตกต่าง ความไม่เข้าใจกัน แล้วเขาทำอะไรด้วยความเชื่อมั่นนะ มีความเชื่อมั่น มีโลกอุดมคติอุดมการณ์ มีความนิ่ง อ่านเดาใจได้ยาก เก็บซ่อนไว้ เพราะมีคนใดคนหนึ่งเป็นเงาะ คนหนึ่งเป็นรจนา นะ สลับกันก็ได้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คนหนึ่งเก็บซ่อนไว้ ไม่แสดงออก ไม่บอกให้รู้ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิงนะ เขาเก็บซ่อนไว้ เพราะเงาะอะ รจนา เงาะสังทองอะ เก็บซ่อนไว้ ไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงให้รจนารู้ แต่เขาคิดถึงคุณแทบขาดใจแล้ว เนี่ย คิดถึงแต่ไม่แสดงออก ไม่บอก เก็บไว้ คุณก็ไม่รู้ แล้วเขาเหมือนอยู่ในเงาะอะ แล้วถ้าถอดรูปเงาะออกมาก็เป็นสังทอง ที่ดูดี มีเสน่ห์ รักคุณ บางครั้งก็เป็นเจ้าเงาะบ้าใบ้ คิดถึงคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นรจนา ดูหล่อ ดูสวย มีเสน่ห์ แตกต่าง แต่ไม่เข้าใจกันน่ะ พลังงานของความที่ไม่เข้าใจกัน เพราะเงาะกับรจนา ความแตกต่าง ความไม่เข้าใจ แต่เป็นความรักที่ดีให้คุณ คุณมอบรักที่ดีให้เขา แต่ยังไม่เข้าใจกัน กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง มีอุปสรรคขวางหนาม แต่เป็นคุณก็รักเขา เขารักคุณ หรือเป็นคู่กัน คู่ที่แตกต่าง อยู่ไกลอยู่ห่าง เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา เขาเป็นอย่างไร เขากำลังเหมือนเขาอึดอัดนะ คิดถึงแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ดูเศร้า ดูวุ่นวายใจ อึดอัดใจ มืดมิด มีเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญมากมายหลายด้าน ที่ต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาในชีวิต หรือความรักกับคุณกับเขามืด ดับจบ หรือไม่เข้าใจกันมีอุปสรรคขวางกั้นเนี่ยแต่เขารักคุณคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา แล้วเขาไม่รู้ว่าคุณคิดถึงเขาไหม แต่ตัวเขาเองอะคิดถึงคุณแทบขาดใจใจแทบขาดแล้วในตอนนี้ แต่ดูมืดมิดดูเหมือน คุณไม่คิดถึงเขาดูเหมือนเขาไม่คิดถึงคุณ เพราะมองไม่เห็นแสงสว่าง พระพรหมฤาษีหรือเขาเป็นคนที่เขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อนรักที่ใช้เวลาหรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ยแต่คุณก็รักเขาเขารักคุณคิดถึง รักนี้ต้องประสบผลสำเร็จสมหวังเหมือนเขาจะติดต่อสื่อสารเดินทางมาหานะ แต่ยังมีอุปสรรคขวางกั้นแล้วแต่ละคนละท่านที่มีอุปสรรคเนี่ย แต่มามองดูความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณคิดถึงคุณ เขาอะเหมือนคุณกับเขาไม่เข้าใจกันหรืออีกด้านเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักเขามีความซื่อสัตย์จริงใจกับความรักตัวเขาเองอะแล้วเขารู้สึกว่าคุณอะมีความตอนเนี้ยเขาเข้าใจว่าคุณรู้สึกจริงใจกับเขานะ มองอีกด้านหนึ่งเพราะด้วยตัวเขาเองมีความซื่อสัตย์จริงใจ มีเขาต้องการคนรักที่อบอุ่นที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะ ในการคบกันด้วยความจริงใจไม่เสแสร้งเขาชอบคนที่ไม่เสแสร้งเพราะตัวเขาเองไม่เสแสร้งแล้วเขาว่าคุณอะเป็นคนที่เหมือนที่เขาคิดรู้สึก เหมือนเขาเขารู้สึกดีๆกับคุณแล้วทำให้เขาคิดถึงคุณ คิดถึงเวลาที่ได้พูดคุยกับคุณคิดถึง เรื่องราวที่อดีต แล้วคิดตอนเนี้ยเรื่องทำให้เขาคิดถึง เขาจะทำอย่างไรอีก ได้แต่คิดอยู่นะหนุมาน พร้อมที่จะบุกเบิกก้าวไปข้างหน้ากล้าลุยกล้าเสี่ยง ไม่กลัวอุปสรรคขวางหนาม แต่ต้องใช้ความรอบคอบด้วย ถ้าบุ่มบามรีบร้อนก็ไม่ดีมาเพราะนิ่งๆวางแผนชีวิตแต่เขาก็นิ่งทำตามความคิดที่เขากำหนด ไว้ได้นะ วิตกกังวล เทพจันทร์ ดูเป็นคนที่คุณก็ไม่เข้าใจกันนะเขาไม่เข้าใจคุณคุณไม่เข้าใจเขาเทพจันทร์อ่านเดาใจได้ยาก ไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิด ของเขาได้และเขาก็ไม่เข้าใจคุณเพราะยังมีราหูขวางกันอยู่เนี่ย ทำให้เขาก็วิตกกังวลแล้วก็คิดถึงต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ หรือเรื่องราว ที่เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้ที่ผ่านมาปัจจุบัน แต่เขาพร้อมที่จะเอาชนะใจคุณนะ พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือความรักคุณอะเหมือนขัดแย้ง เพราะใบเนี้ยพูดถึงความรักที่ต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาขาดความใจเย็นสุขุมนุ่มนวล ความรักที่มีเหตุที่ต้องเผชิญเพื่อบรรลุเป้าหมายเพื่อความสุขความสำเร็จสมหวังอะนะตอนเนี้ยมีความแตกต่างต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ มีทางออกได้ มีอุปสรรคปัญหาในเป้าหมายในความรักเนี่ย ด้วยการพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหาด้วยตัวเขาเอง ด้วยความเฉลียวฉลาด ด้วยความไม่ประมาท หรือด้วยตัวเขาเองเขาคิดถึงคุณน่ะ เพราะเขายังมีเรื่องที่ต้องเผชิญที่ต้องแก้ไขเรื่องราวระหว่างเขา หรือระหว่างคุณกับเขาก็ได้อะ แล้วแต่ละคนละท่าน เพราะยังมีราหู ทำให้ มืดมิด แต่รักนี้เขาไม่ยอมแพ้ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เหมือนให้ความรักนี้สมหวังให้ได้นะ เพื่อสร้างบ้านสร้างครอบครัว พระวิษณุกรรมคือการสร้างชีวิต ถึงมีอุปสรรคขวางหนาม เขาก็จะอดทนยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ให้คุณเห็น แล้วเขาคิดถึงคุณเหมือนคุณก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณรักเขา คิดถึงความรัก คิดถึงความดีของคุณ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ อยู่ในความเศร้า ใช้เวลา รักมาก ห้วงแห่งความรัก กามเทพ การเริ่มต้นใหม่ คุณอยู่ในฝันหวังปรารถนาที่จะใช้ชีวิตกับคุณ แล้วเขาก็จะทำให้ได้ด้วย เพราะใบนี้คือความสำเร็จสมหวัง ได้ดังที่เขาคิด เพราะเขามีความเฉลียวฉลาด สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น และสามารถเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาหาทางออกให้ตัวเองได้ เนี่ย เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าแม้จะเจออุปสรรคขวางหนาม เพราะเขาคิดถึงคุณพลังความรักของเขามาก ที่จะเอาชนะใจคุณเอาชนะปัญหาให้ได้ เพื่อให้ความรักนี้สมหวัง เขาเป็นคนที่เลือกความรักแบบพิถีพิถัน เพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต และเขาต้องการคนรักที่ เหมือนยอมรับ และสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำอะ อดทนกับเขาได้ หรืออีกด้านหนึ่งสลับกันได้ตัวเขาเองอะ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำอดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณ ความดีของคุณ แล้วเขาว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขาอดทนกับเขาเนี่ย ทำให้เขาคิดถึงคุณใจแทบขาด แทบขาดใจ ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว หนุมานกับนางเบญจากาย รักที่รวดเร็ว หาทางออกให้รวดเร็ว วิตกกังวล คิดตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร เพราะเขาเอง เพราะดูพลังงานแล้วคุณกับเขาเนี่ย ดูไม่เข้าใจกัน ดูแตกต่างไกลห่างเนี่ย แต่เขาก็คิดถึง แล้วก็ไม่ ยัง นิ่ง วิตกกังวลกับเรื่องราวที่ผ่านมาว่าจะแก้ไขอย่างไร เรื่องผ่านมาคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน หรือเรื่องราวที่ ยังมีเหตุที่ต้องแก้ไขเนี่ย แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวากหนาม เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา ความรักนี้สมหวังแบบรวดเร็ว เดินทางมาหาคุณ เนี่ยเขาต้องการเดินทางติดต่อสื่อสารพูดคุยนะมุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะใจคุณ รักคุณ แบบรวดเร็ว มาหาแต่ต้องเผชิญ หรืออีกอย่างหนึ่งใบสรุปเนี่ยพูดถึงความ ต้องมีเหตุที่ต้องเผชิญต้อง แบบ กระทันหันอยู่ตลอดเวลาในชีวิตเขาหรือความรักระหว่างคุณกับเขา ต้องแก้ไขต้องรอบคอบในการพูดการคิดจะทำอะไรลงไปเพื่อให้ความรักนี้สมหวัง แล้วก็อยู่ที่เขาตัดสินใจต้องเลือกต้องตัดสินใจให้ได้ด้วยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่เขามีความมั่นคงเนี่ย ไม่ยอมแพ้ เพื่อให้ความรักนี้สมหวัง ให้ นะประสบผลสำเร็จสมหวังเลยอยู่กับคุณมีคุณนะด้วยรักคุณ แล้วปรับความเข้าใจกับคุณ คิดถึงคุณแทบขาดใจ เพื่อสร้างบ้านต้องการสร้างบ้านสร้างครอบครัวเอาชนะอุปสรรคปัญหาด้วยความรักหรือการมาเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่รักที่อยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรมเพราะกามเทพอ่ะ โอกาสมีความซับซ้อนมีเสน่ห์มีความรักแต่ด้วยความรักความจริงใจ นะด้วยมอบให้กัน ก็ปรับความเข้าใจกันเป็นคู่ที่ดีต่อกัน คิดถึงคุณ คุณกับเขาถ้ามองอีกด้านถ้ามองดูความรักระหว่างคุณกับเขาไม่เข้าใจกันแล้วมีอุปสรรคขวางกั้นเนี่ย แต่เขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขา ด้วยความรักความคิดถึง พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แก้ไขเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาเพื่อความมั่นคงในอนาคตเนี่ย บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิด ที่เขาต้องการ พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคขวางหนาม คิดถึงเรียกหา เดินทางมาหา แล้วเรามาดูว่า วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข20หมายเกี่ยวข้องกับเขากับคุณอะหมายเลข20หมายเลข8หมายเลข5หมายเลข9หมายเลข2หมายเลข25หมายเลข9 3หมายเลข26หมายเลข17หมายเลข3หรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์หรือเกิดเดือนสิงหาคมหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดปีวอกหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี คิดถึงคุณ คิดถึงคุณ แทบขาดใจใจแทบขาด เพราะคิดถึงอ่ะเพราะยังมีราหูอ่ะเพราะแม่หมอมองว่าถ้าเขาคิดถึงแล้วเขามีราหูขวางกั้นยังทำอะไรไม่ได้รักที่ยังไม่เข้าใจกันรักที่มีปัญหาที่จบเนี่ยมีความแตกต่างที่ไม่เข้าใจกันแต่เป็นคู่กันคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณคุณก็ว่าเขาไม่คิดถึงเขาก็ว่าคุณไม่คิดถึงว่าคุณไม่รักเขาแล้วคุณก็ว่าเนี่ยคิดเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันคิดเหมือนกันมีอุปสรรคปัญหาขวางกั้น ถ้ามองดูตัวเขาอะ คิดถึง ด้วยเพราะว่าคุณอะมีความ จริงใจอะ รักนี้ต้องสมหวังพร้อมที่จะเอาชนะใจคุณเพราะมีกามเทพอะด้วยความรักเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เมื่อคุณรักเขาคิดถึงเขาเพื่อสร้างบ้านสร้างครอบครัวความมั่นคง เขาต้องตัดสินใจหรืออีกอย่างอยู่ที่เขาต้องเลือกต้องตัดสินใจเพราะใบนี้อ่อนไหววิตกกังวลคิดถึงแล้วก็กลัวกลัวคุณไม่รักกลัวสูญเสียคุณไปกลัวพลัดพรากจากคุณกลัววิตกกังวลคิดไม่ได้แก้ไม่ตกวุ่นวายใจ ทำให้เขาคิดวิตกกังวล แล้วเขาต้องตัดสินใจให้ได้พอตัดสินใจแล้วก็ยังมีอุปสรรคขวางหนามอะต้องการหาทางออกที่รวดเร็วตอนเนี้ย แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาด้วยความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ด้วยความอดทนรักที่ใช้เวลาแล้วเขาคิดตัดสินใจหรือคุณกับเขาใช้เวลามาก่อนแล้วเนี่ย จะสมหวังได้เป็นคู่กันเนี่ย เป็นรจนากับสังทองแล้วเขาอยากบอกอะไรคุณ คิดถึงคุณ แทบขาดใจให้ไพ่ขัง ไพ่ขังช่วยบอกทีเขาฝากมาบอกว่า ฝากบอกคุณว่า คิดถึงมากตอนนี้ อัตคัดคิดถึง ต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ ให้คุณรักเขาคิดถึงมาก เหมือนเขาต้องการความรักจากคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันได้ในความแตกต่าง เป็นคู่กัน เหนี่ยวรั้ง คิดถึง อยากบอกให้รู้ว่า เหมือน เนี่ยเขาเสียใจ ที่ไกลที่ห่างที่ เหนี่ยวรั้งเขาอยากเหนี่ยวรั้งคุณไว้เขาอยากให้คุณเหนี่ยวรั้งเขา เหมือนเขาว่าคิดถึง ถ้าคุณ เหมือนไกลห่างกันนะมีอุปสรรคถ้าเขาว่าเขา เพราะเหนี่ยวรั้งถ้ายื้อเหนี่ยวรั้งไว้ คุณก็ไม่ไปจากเขา เขาก็ไม่ได้ไปจากคุณ คิดถึงแล้วก็เสียใจในอดีตที่ทำกับคุณ ที่ไม่พูดไม่รั้งคุณไว้ หรือไกลห่างเนี่ย แล้วเขาคิดถึงเพราะความรู้สึก แล้วเขาคิด ไม่อยากให้คุณไปจากเขา คิดถึงแล้วก็ดูเศร้าๆเนี่ย เสียใจร้องไห้ คนหนึ่งไปจาก คนหนึ่งเสียใจไม่อยากให้ไป เหมือนเขารู้แล้วว่าเขาอะ เศร้าอะ แล้วก็คิดถึง ร้องไห้เนี่ย ความรู้สึกเขามีคุณ ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเขายื้อคุณไว้ ถ้าไม่ไปจากกัน แล้วทำ เขาเหมือนเขาจะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่รั้งคุณไว้ ทำไมเขาถึงไม่พูด ไม่บอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เหมือน ด้วยความรู้สึกเขาทำไมเขาไม่พูด ไม่บอกให้คุณรู้ แล้วทำไมเขาไม่เหลียวหลัง ทำไมไม่บอกอะไรประมาณเนี้ย ด้วยตัวเขา เขารู้ ตอนเนี้ยเขาเข้าใจแล้ว ว่าเขารักคุณ คุณคือคนที่ใช่ในการคบกัน คุณมีความจริงใจไม่เสแสร้งกับเขา เดินทาง เขาจะติดต่อสื่อสารเดินทางมาหา ทางออกให้ได้ คู่กัน พรหมลิขิต คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ เขาว่าคุณคือคู่ของเขา แล้วก็จะต้องได้เป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะพลัดพรากไกลห่างจากกัน แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นเนี่ย เราว่าในที่สุดก็จะได้มาเป็นคู่กัน ได้ดังที่เขาคิดเขาหวัง จะสมหวัง รักนี้จะต้องสมหวัง รักสามเศร้า หรือมองอีกด้านหนึ่ง ถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าก็มีเหตุที่ต้อง มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง หลักซ้อน หรือไม่ก็มีปัญหาที่ซับซ้อน ยังหาทางออกไม่ได้ ปลดล็อกไม่ได้ ยังยุ่งๆในหัวใจเขาเนี่ย เพราะคู่กับไพ่อัตคัดยังคิดหาทางออกไม่ได้ เขาได้แต่คิดถึงตอนเนี้ย คิดถึง ยังแก้ไขไม่ได้ ออกจากปัญหาไม่ได้ ปลดล็อกอะไรไม่ได้เลย นะ ตอนเนี้ย แต่เขามีหวัง หวังว่าจะได้เป็นคู่กัน รักที่ยังหาทางออกไม่ได้ มีแสงสว่างเนี่ย เขาว่ามีแสงสว่างออกจากอุปสรรคปัญหาได้ มีความหวัง เขาพร้อมที่จะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาให้พบแสงสว่าง พบทางออกเนี่ย ถึงแม้ทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ย ยังมีอุปสรรคขัดขวาง หรือเขาแก้ไขตัวเขาเองยังไม่ได้ แต่เขาว่าต้องหาทางออกให้ได้ เพราะเป็นคู่กัน คุณคือคู่ของเขา คิดถึงคุณคือคนที่ใช่ที่ดีกับเขา ห่วงใยเขา ใบนี้พูดถึงการรักษา นะเขาจะมาต้องการแก้ไขอุปสรรคปัญหา ให้ความรักนี้ดีขึ้นนะดูแลอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา หรือเรื่องราวต่างๆนะให้ดีขึ้นให้ความรักนี้สมหวัง กามเทพ ห้วงแห่งความรักรักที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรมเพื่อหาทางออกเพื่อความสุขเพื่อความสำเร็จสมหวังเพราะใบเนี้ย พูดถึงห้วงแห่งความรักเนี่ย ความฝันคือคุณใช้ชีวิตกับคุณ แล้วก็เนี่ยคุณคือคนที่เขามาดูแลรักษาหัวใจคุณแล้วเขาจะดูแลรักษา คุณคุณดูแลเขา เขาอยากบอกคุณ ความรักนี้จะสมหวัง หมดเวลา ทุกอย่าง อุปสรรคปัญหาจะหมดไปแล้ว หาทางออกได้ เนี่ยเพื่อความสำเร็จรักนี้ต้องสำเร็จสมหวังนำรักที่ดีมาให้คุณเขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณกับเขาคือคู่กันพรหมลิขิตคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน เขาคิดถึงคุณนะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันถ้าคุณยังรักเขาคิดถึงเขา เหมือนรอคอยเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเพื่อความรักนี้สมหวังเพื่อออกจากอุปสรรคปัญหาให้ได้ที่เกิดขึ้น แก้ไข บอกให้คุณรู้ เพราะอย่างนี้ยังตอนนี้ยังมีเรื่องยุ่งๆนะ อย่างที่ต้องแก้ไข เขาอยากบอกให้คุณรู้ ฝากมาบอกคุณ เขารักคุณคิดถึงคุณเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะหาทางออกให้ได้ เมื่อนี้ก็เดินทางการเดินทางติดต่อสื่อสารมาหาคุณเมื่อหมด แก้ไขปัญหาได้ใช้เวลา เพราะวันนี้พูดถึงเวลาที่หาทางออก เขาจะหาทางออกให้ได้ ให้ความอุปสรรคปัญหาหมดไปเพื่อมาดูแลรักษาคุณ การดูแลแก้ไขอุปสรรคที่เกิดขึ้นให้ได้อะแล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นเพราะเขามีแสงสว่างมีความอดทนที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา ให้ความรักนี้สมหวัง เรามาดูว่า พลังของจักรวาลอยากบอกอะไรคุณ มีคนที่เขาคิดถึงคุณ และคุณคิดถึงเขาเหมือนกัน จะสมหวัง การยอมรับผู้อื่นและตัวคุณเองต้อนรับโอกาสใหม่ๆนะคุณจะมีโอกาสใหม่ๆยอมรับในเรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นคุณยอมรับเขาเขายอมรับคุณ คิดถึงว่าความรักนี้จะมีแสงสว่างจะสมหวังเพราะประตูเนี่ยเปิดรับรอความรักที่สมหวังระหว่างคุณ กับเขากับคนที่คุณรักคุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณ พลังของจักรวาลบอกคุณเปิดรับโอกาสใหม่ เปิดใหม่กลับมาใหม่ แสงสว่างอะความหวัง ความหวังคือแสงสว่าง คือลำแสงแห่งแสงสว่างในความมืด ต้องมีหวัง เหมือนคิดถึงไม่มีทางออกเป็นไปไม่ได้ ความรักนี้เนี่ยต้องมีหวัง มั่นคงในความรัก แล้วก็จะสมหวัง เหมือนต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ มีกำลังใจอะความรู้สึกกำลังใจต่อสู้อุปสรรคปัญหาก็จะสมหวังได้ ใบต่อมาบอกว่านี่ก็หวัง หวังความหวังคือแสงสว่างในความมืด เนี่ยอย่าดับไปเลย ให้มีหวังย้ำซ้ำ แล้วคุณจะสมหวัง แสงสว่างรอคุณอยู่ ได้สำรับไว้อย่างไร ความเจริญรุ่งเรือง แล้วต่อไปคุณจะพบความเจริญรุ่งเรือง มาจากการทำงานหนัก อันนี้การทำงานหนักก็คือหมายถึงความอดทนของคุณ ความมั่นคงในความรัก ความไม่ยอมแพ้ มีความหวังและยอมรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ แก้ไขเรื่องราวอดีตที่ผ่านมา แล้วทำปัจจุบันให้ดีเพื่อความรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ความรักในชีวิต ความเจริญรุ่งเรือง ความสุขสมหวังรออยู่ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ